มาปะเต้เดี๋ยวแม่จะสอนวิธีการล้างมือเจ็ดวิธีนะคะ ต้านโควิดโคโรนาโควิด สิบเก้า จะได้ไปสอนเพื่อนๆนะคะ ลูกอสมก็ต้องเป็นนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ ฝ่ามือถูฝ่ามือ วิธีที่สอง หลังมือถูหลังมือ ตามซอกมือ วิธีที่สาม วิธีที่สี่หัวหมัดค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เส้นกลางมือค่ะ หัวแม่เล็บ ทั้งสองข้างนะคะ วิธีที่หกค่ะ หัวแม่มือค่ะ วิธีที่เจ็ดค่ะ ตามข้อมือนะคะ ล้างทุกครั้งหลังจาก เล่นมานะคะ เมื่อสกปรกก็ล้างได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณครับ มาติด